เป็นประเด็นที่
ร้อนแรง
ถึงณตรงนี้เนี่ย เอาเป็นว่าเราควรต้องไปรีบสืบหาความชัดเจน
ใช่ค่ะ
จากทางฝั่งของตำรวจแต่ว่าตำรวจเขาเก็บเงียบนะแต่เท่าที่
อืม
เล่าได้แล้วกันเอางี้เล่าให้ฟังเลยไม่ต้องไปเอาเนื้อข่าวตรงนี้แหละมันช้าไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับสรุปแล้วเนี่ย ทางตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนะ
อืม
มีคนไปมอบตัวแล้วคนหนึ่ง
อืม
แต่เขาบอกได้เท่านี้ อันนี้ที่สภ.คลองหลวงนะ
ค่ะ
มีคนไปมอบตัวแล้วซึ่งเราไม่รู้ขั้นตอนหรอกว่าเขาเข้าไปมอบตัวเองหรือว่าสุดท้ายเนี่ยทางตำรวจเขาได้เบาะแสเรียบร้อยแล้วเขาจะออกหมายเรียกหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อให้มา รับทราบข้อกล่าวหาใช่ไหมซึ่งหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ทางตำรวจเขาบอกว่าจบหมดแล้วแต่เขายังไม่ได้เปิดเผยออกมากับสื่อ
ค่ะ อืม
เพราะว่าภาพที่ได้เนี่ยก็ยืนยันว่าที่สนามมท.เนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดอยู่รอบๆแต่ตรงนั้นมันก็มืดนะ
ใช่
แต่ก็เชื่อว่าเขาก็คงมีวิธีทำ
อืม
ให้ได้ภาพออกมาแล้วช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่ไฟมันไหม้มันไม่ได้เช็คยากไง
ใช่ค่ะ
มันก็แค่ดูหน้ากับหลังเท่านั้นเองสิ่งสำคัญคือที่เป็นเนื้อหาเนี่ยวันนี้นะครับถ้าเราว่ากันตามข้อมูลที่ได้มาล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าจะไปปักใจเชื่อ ว่าเป็นทางแฟนบอลเมืองทองเดียวก็ยังไม่ใช่
ไม่ได้ใช่
ซึ่งวันนี้มันกลายเป็นกระแสนั้นก็โดนไปเยอะหลายวันแล้วนะเพราะว่าด้วยภาพในสนามเนี่ยเราเห็นว่าเป็นแฟนเมืองทองจุดใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่
ตำรวจเขาก็ไม่ได้บอกแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ต้นตอเนี่ยคือเขามีหลักฐานแล้วไงเขาเลยไม่อยากพูดให้คนร้ายไหวตัวทันหรือเปล่า
อืม ใช่
นะครับจริงๆไม่อยากใช้ว่าคนร้ายเนาะแต่ต้องคิดว่าต้องพูดว่าคนก่อเหตุเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่า
คนก่อเหตุ
จุดประสงค์เขาก็คืออะไรจนเทือนเป็นอุบัติเหตุไหมที่ทำให้รถคันนี้ไฟไหม้
ใช่ ใช่
ซึ่งจะไปบอกว่าแฟนเมืองทองทำเฮ้ยพลุออกมาจากข้าง ในสนามออกมาข้างนอกก็เดี๋ยวต้องรอหลักฐานตำรวจนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นจำเลยไปก่อนแล้วซึ่งอันเนี้ยด้วยภาพที่มันอยู่ในสนามทำให้คนส่วนใหญ่คิดอย่างนั้นได้
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
กับ2คือฝั่ง บีจี เอง ก็จุดพลุเหมือนกัน
อืม
อันนี้ว่าตามข้อเท็จจริงเพราะว่าเขามี หลักฐานจากภาพเนี่ยมาทางฝั่งของ คณะพิจารณามารยาท
ค่ะ
ของสมาคมที่ต้องรับเรื่องนี้ เขาบอกว่ามี5เหตุการณ์เกิดขึ้นตามภาพหลักฐานแล้วก่อนเกมเนี่ย
อืม
ฝั่ง บีจี ก็จุดฝั่งเมืองทองก็จุด พลุนะ
แสดงว่าเขาจุดสองฝั่งเลย
คือจริงๆเนี่ยเราต้องบอกงี้กลุ่มอุลตร้าที่เขาไปดูทีมชาติเนี่ยที่เราเห็นเขาจุดก่อนหน้านี้นะครับ
ใช่
มันก็คือกลุ่มอุลตร้าที่อยู่แต่ละสโมสรนั่นแหละแต่เขาก็ไปรวมตัวกันเชียร์ทีมชาติแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยพอไปแยกไปเชียร์กับสโมสรแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันมีเรื่องอุ่นแหนงแคลงใจกันหรือเปล่าหรือว่าจริงๆก็ไม่ได้มีหรอกแต่ว่าก็
อืม ค่ะ
ไม่รู้ว่านึกสนุกอะไรไหมคือยังไม่รู้ทุกอย่างแต่ที่แน่เนี่ยอยากทราบเหมือนกันว่าสุดท้ายใครทำ อันนี้คือ point สำคัญนะ
ใช่
แล้วก็ตอนนี้มันกลายเป็นลุกลามถึงขนาดที่ว่าอย่างเช่นเรื่องเคสการซื้อรถเนี่ยก็ให้บอกว่าเฮ้ยทาง บีจี รู้แล้วหรือเปล่า
อืม
ว่าเป็นแฟนบอล บีจี ทำถึงไปซื้อรถให้อะไรเงี้ยโอ้โห
อืม
เอาถ้าจะคิดอย่างนั้นเอาพูดตามตรงนะ
ใช่
ก็คิดได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะคิดถึงขนาดนั้นผมว่ามันก็ร้ายแรงไปเพราะวันนี้เนี่ยถ้าคุณจะบอกว่าเป็นเรื่องของสโมสรเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมว่าสโมสรคงไปสั่งให้ใคร ไปเผารถใครถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันเป็นเรื่องของแฟนบอลฉะนั้นโอเควันนี้ถ้าเกิดเป็นเมืองทองทำเมืองทองก็รับผิดชอบ
อืม
นะในมุมสโมสรก็เสียค่าปรับ
ค่ะ
ก็ แฟนกลุ่มที่ของเมืองทองเขาบอกว่าเขายินดีจ่ายส่วนที่เขาจุด
อืม
ในสนามอ่ะเดี๋ยวถ้าได้ตัวเลขค่าปรับมาเดี๋ยวเขาจะไปจ่ายกับสโมสรเองนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่ข้างนอกเนี่ยเขาก็ยืนยันผ่านทางเพจเขาว่า เขาเดินทางกลับไปก่อนแล้ว
อ
ช่วงเวลาไทม์ไลน์นั้นไม่ใช่กลุ่มเขาแต่ก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันมีกลุ่มอื่นอีกไหมซึ่งอันเนี้ยมันจับมือใครโดนไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็คือเพจของเขานะครับเราก็ต้องชี้แจงให้แล้วก็ท่อนสุดท้ายก็บอกว่าช่วยชี้แจงสังคมไม่ชัดเจนหรือแค่ซื้อรถ
ืม อืม ใช่
ให้แล้วจบหล่อๆแบบนี้ก็ไม่เอานะซึ่งมุมนี้มันก็ชัดเจนว่าก็ต้องสื่อถึงสโมสร
อืม
บีจี ปทุมแต่นี้ผมบอกเลยว่าถ้าเราจะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเนี่ยประเด็นมันคือว่ามุมสโมสรซื้อเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ตามอ่ะสุดท้ายคือเขาซื้อไปแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาก็จ่ายเป็นหลักล้านไปแล้วนะ
อืม
มุมนี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าจะเป็นแฟนบอล บีจี ทำสุดท้ายมันต้องกลับมาที่ว่า คนทำต้องรับผิดชอบ
ใช่
ถูกไหมมันไม่ใช่ประเด็นว่าสโมสรไหนจะไปสั่งใครเหมือนที่
ถูกแล้ว
แฟนของกลุ่มเมืองทองจุดเนี่ยสโมสรเขาก็ไม่ได้สั่งหรอกแล้วก็เป็นความ
ใช่ ความคึกคะนอง
คึกคะนองหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรสไตล์ของเขาก็ว่ากันไปแต่วันนี้
ใช่
พอมีความเดือดร้อนแบบนี้ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ คือหลังจากที่พี่อรุณได้รถไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยมันเยียวยาคนเสียหายปุ๊บ
ใช่
พอมาตามหาคนทำผิดเนี่ยมันจะได้กลายเป็น case study ที่เอาตรงๆนะ เรารอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันแต่ยังดีที่ไม่มีใครถึงขั้นต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้คือถ้ามันเกิดปุ๊บเนี่ยมันจะได้เกิดการจัดการจริงจังเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็หย่อนยานกันพอสมควรนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งคนถือกฎเองหรือว่าคนที่อยู่ในกฎเนี่ยก็ไม่ยอมอยู่ในวิธีการที่เขาขอความร่วมมือมาเขาต้องมีการจัดการที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วผมคิดว่า
อืม ค่ะ
เขาอาจจะทำกันต่ออันนั้นก็เป็นแนวทางของเขาแต่คนที่ถือกฎก็ต้องหนักแน่นในการจัดการแล้วก็มันก็วัดกันไปด้วยข้อเท็จจริงผิดก็จะจับก็จับ
อืม
จะปรับก็ปรับนะครับมันจะได้วัดกันไปรู้กันไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแน่นอนเขาบอกเป็นแนวทางของเขาก็คงไม่มีใครห้ามแต่ถ้าทำปุ๊บเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องออกมายอมรับและต้องกล้าด้วยนะครับเพราะทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดความเสียหายแต่ต้องดูว่าเป็นใครนะแต่ชัดเจนว่าตอนนี้ได้ทราบมาแล้วว่า
ใช่ค่ะ
มีไปมอบตัวแล้ว1คนนะย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เขาตรวจจากกล้องวงจรปิดไม่พอเขาดูได้ว่า
อืม
ลายนิ้วมือที่มันอยู่ที่พลุจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะถ้าพูดถึงตามหลักถ้าเขา
โห ใช่
จะสืบสวนจริงๆอ่ะเพราะว่าขนาดที่พวกคดีฆ่าอำพรางเงี้ยเขายังจัดการได้เลย
ใช่บางพวกคดีที่แบบว่าไม่เหลืออะไรเลยอะอย่างเงี้ย
ที่เราไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ฉะนั้น
ใช่
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสายสืบ
อืม
แต่สายสืบเขาทำงานเนี่ยเขาคงไม่ได้ออกมาบอกข้อมูล
ใช่ค่ะ
มากมายขนาดนั้นอันนี้ก็ไปเจาะข่าวมาให้นะครับก็พยายามนำเสนอพอรู้ข้อมูลเบื้องต้นมากขึ้นก็พยายามพูดให้เข้าใจทุกฝ่ายนะครับมันเป็นไปได้หมดเลยเพราะ
ค่ะ
วันนั้นจะบอกว่าเฮ้ยเมืองทองมีพลุเดียวก็ไม่ใช่ฝั่ง
อืมใช่
บีจีก็มีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งที่มีพลุเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการจุดทั้งคู่ตามรายงานของฝ่ายจัดนะแล้วก็ข้างนอกสนามก็มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทอีกมันถูกเกี่ยวเนื่องและโยงมาถึงเรื่องนี้ไหมอะไรเงี้ยครับมันไปได้หมดแหละหรือแม้แต่แบบ
ใช่ค่ะ มันสามารถโยงได้หมดเลยอะ
กลุ่มคนไม่หวังดีเป็นไปได้ไหมหรือแม้แต่
อืม
เช่น ใส่เสื้อปลอมกันมา
อา
เพื่อให้คิดว่าเป็นกลุ่มนั้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้หมดนะครับเดี๋ยวก็รอแล้วกันนะครับรอแล้วกันแต่ว่าถ้าตอนนี้ไปทำข่าว
ใช่ เป็นได้หมดเลย
ตีกันหรือโจมตีกันผ่านโซเชียลผมว่าตอนนี้มันไปกันหมดแล้ว
อืม
วันนี้โซเชียลเราก็วันนี้ก็อารมณ์หนึ่ง
ใช่
เห็นไหมอย่างเช่นเหตุการณ์ไม่รับดอกไม้ก็บีจีก็โดนถล่มไป
อีกอย่างหนึ่งใช่
แต่ว่าวันรุ่งขึ้นพอมาซื้อรถเอาก็โดนเชิดชูไปคือ
ใช่
ผมว่าไอเฮโลอย่างเงี้ยมันต้องพักบ้างแต่ว่าความเสียหายจริงบางที
อืม
มันอยู่ที่คนที่เขาโดน
ใช่ <chuckles>
นะครับเราเองก็พิมพ์ไปเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไงเราคิดแค่ว่าเฮ้ยก็พิมพ์แค่คนเดียวเองแต่คุณลองไปดูสิว่าพอคุณคิดแบบนี้มันก็มีคนคิดเหมือนคุณเยอะมันก็จะมีข้อความอย่างเงี้ยหลุดออกมาในโซเชียลเยอะจนเกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวตามข่าวให้ทุกวันสำหรับเรื่องของพลุนะครับแต่ว่าพี่อรุณก็ได้รถไปเรียบร้อยส่วนคันเก่าก็ต้องเคลียร์นะ
ใช่ค่ะ ใช่ อืม ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ต้องเคลียร์เพราะว่าคือรถไม่มีประกันตรงนั้นเนี่ยถ้าจะเอากลับมาซ่อมก็ต้องให้คนที่เขาทำผิดเนี่ย
ทำผิดมาซ่อมให้
มารับผิดชอบตรงนั้นนะครับแล้วจะเอารถคันนี้ไปใช้ต่อยังไงก็ว่ากันเพราะว่าพี่อรุณยังต้องผ่อนรถคันนั้นต่อด้วย
อืม
เนื่องจากว่า
เขายังผ่อนไม่หมดใช่ไหมคะ
คือ ไม่หมดสิแต่ไหมล่ะก็เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาต้องไปเสียเวลาอยู่ดีแต่เขายังมีรถคันใหม่ได้ใช้ก็ทำมาหากินไปนะครับตรงนั้น
ใช่ อืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ